ปาเจ ราจริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา
ประวัติครูเกษียณอายุราชการ นางสาวชุติมาเขียวขำ ครูโรงเรียนบ้านลาดวิทยา เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยหกสิบหกทับห้าสิบ หมู่สาม ตำบลบ้านหม้อ อำเภอเมืองเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรี ประวัติการศึกษาจบการศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษา โรงเรียนวัดปากเปล่า ระดับชั้นมัธยมศึกษา โรงเรียนเบญจมเทพอุทิศ จังหวัดเพชรบุรี ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง วิชาเอกคณิตศาสตร์ วิทยาลัยครูเพชรบุรี ครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกคณิตศาสตร์ วิทยาลัยครูกาญจนบุรี ประวัติการรับราชการ เข้ารับราชการครั้งแรก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด โรงเรียนหนองรีประชานิมิตร อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม จนถึงปัจจุบัน โรงเรียนบ้านลาดวิทยา อำเภอบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรี หน้าที่และการปฏิบัติงาน ครูชุติมาเขียวขำ ครูคณิตศาสตร์ หน้านิ่ง ใจดี ยืนหนึ่งในเรื่องการคิดเลข และงานการเงิน ทำหน้าที่ผู้ช่วยรองผู้อำนวยการ ฝ่ายอำนวยการ และเป็นผู้ดูแลงานต่างๆ ในโรงเรียนบ้านลาดวิทยา ด้วยดีตลอดมา เกียรติประวัติที่ได้รับการยกย่อง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ครูแกนนำปฏิรูปการเรียนรู้ สำนักงานการศึกษาเพชรบุรี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ครูดีศรีเมืองเพชร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเพชรบุรีเขตสอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นรจพ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หนึ่งแสนครูดี สำนักงานคุรุสภา และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครูดีไม่มีอบายมุข สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
คุณเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ มากรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
นางจิตติมาทิมศรีครูโรงเรียนบ้านลาดวิทยา เกิดวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ สี่สิบห้าทับหก หมู่ สี่ หมู่บ้านณัฐริยา ตำบลต้นมะม่วง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี ประวัติการศึกษา จบการศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด โรงเรียนบ้านลาด มัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนเบญจมเทพอุทิศ จังหวัดเพชรบุรี ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง คหกรรมศาสตร์ทั่วไป วิทยาลัยเทคนิคราชบุรี ปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต เอกคหกรรมศาสตร์ วิทยาลัยครูเพชรบุรี ประวัติการรับราชการ เข้ารับราชการครั้งแรก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด โรงเรียนโสพลศิริราช อำเภอวัดเพลง จังหวัดราชบุรี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ โรงเรียนหนองรีมงคลสุขสวัสดิ์ อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โรงเรียนชนกัลยานุกูล อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จนถึงปัจจุบัน โรงเรียนบ้านลาดวิทยา อำเภอบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรี หน้าที่และการปฏิบัติงาน ครูจิติมาทิมศรี ครูคหกรรม ผู้ปรุงอาหารแสนเลิศรส ผู้ที่มีจิตใจโอบอ้อมอารี เป็นกัลยาณมิตร กับลูกศิษย์ และเพื่อนครูทุกๆคน เกียรติประวัติที่ได้รับการยกย่อง รางวัลครูดีเด่น สำนักงานครุสภาเขตจังหวัดเพชรบุรี นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองระดับชาติ ในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ หนึ่งแสนครูดี ของครุสภา รางวัลครูผู้สอนดีเด่น ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขตสิบ ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ รางวัลการประกวดคัดเลือก Best Practice การพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ทั้งระบบสู่การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และการเตรียมผู้เรียนให้สอดคล้องกับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้านทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม และรางวัลครูดีไม่มีอบายมุข
สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน
มุทิตาจิต แด่คุณครูชุติมาเขียวขำ และคุณครูจิตติมาทิมศรี จากกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยค่ะ ชุติมาเจิดจ้า เจือจุน เขียวคำคุณาคุณ ดุจแก้ว สุขเกษมอิ่มเอมบุญ สร้างสิทธิ์ ยามเกษียณผ่องแผ้ว เปริดแพรวแม่พิมพ์ จิตติมาเลิศล้ำปูชนี เ
พิมพ์สี อิสตรีแกร่งกล้า ยามเกษียณจิตเปรมปรี สาธุสิทธิ์ สุขเกษมอิ่มเอมมา ทั่วฟ้า ศรัทธา ครู เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอ ให้คุณ
การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง คุณความดีประจักษ์เป็นหลักฐาน ตรากตรำงานอย่างซื่อสัตย์มิไหลหลง พัฒนาบ้านลาดเราให้ยืนยง ขอจงมีความสุขกายสบายใจ ทั้งห่างไกลโรคภัยพยันตราย วันวานภายหน้าจงเจริญ สิ่งที่ได้ล่วงเกินโปรดอภัย สมใจถึงใจให้กันตลอดไป
เนื่องในโอกาสวันเกษียณอายุราชการของครูทั้งสองท่าน คุณครูจิตติมาพิมพ์ศรี และคุณครูชุติมาเขียวคำที่กำลังมาถึง จากวันนี้และวันต่อไป ในนามของกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ขอให้คุณครูทั้งสองท่านที่เป็นที่รักใช้เวลาจากนี้ไปอย่างมีความสุข ขอขอบคุณสิ่งที่ ท่านได้แนะนำความรู้ดีๆในขณะทำงานร่วมกันมา ขอให้ท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงและมีความสุขหลังเกษียณตลอดไป ขอบคุณครับ
อาทิตย์เคลื่อนเลื่อนลอยคอยให้ค่ำ
เปรียบเหมือนคำว่าเกษียณเวียนมาถึง
เมื่อผลงานผ่านพ้นไปให้คำนึง
เคยลึกซึ้งจึงอาวรณ์ก่อนอำลา
เคยคู่เคียงเคียงร่วมงานเหมือนบ้านใหญ่
เมื่อจากไปให้คิดถึงคะนึงหา
ตลอดปีตลอดไปไม่โรยลา
ชั่วดินฟ้าผ่านไปไม่ลืมกัน
ด้วยรักและผูกพัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณครูแตนแล้วก็คุณครูชุนะคะ
ขอให้มีความสุขหลังเกษียณนะคะ
อย่าลืมกลับมาเยี่ยมโรงเรียนเราอีกนะ
ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้
สวัสดีครับ เนื่องในโอกาส การเกษียณอายุราชการ ของครู ชุติมาเขียวขำ และครูจิติมาทิมศรี ในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ในนามของกลุ่มสาระศึกษาและพละศึกษา จากการที่ได้ร่วมงานกับคุณครูทั้งสองท่าน มาเป็นเวลาไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ปี คุณครูทั้งสองท่านก็ได้ เสียสละทุ่มเท และดูแลนักเรียนของโรงเรียนบ้านลาดวิทยา เป็นอย่างดี เป็นแบบอย่างที่ดี ของนักเรียน ที่จะนำไปประพฤติปฏิบัติ ในโอกาสนี้ กลุ่มสาระศึกษาและพละศึกษา มีสิ่งหนึ่งประการใด ที่ทำให้ครูทั้งสองท่าน ไม่สบายใจ หรือว่า ล่วงเกิน ก็กราบขออภัย มาณโอกาสนี้ด้วย สุดท้ายนี้ ก็ขออำนาจ คุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงคุ้มครองปกป้องให้ทั้งสองท่าน โชคดี มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ และใช้ชีวิตหลังการเกษียณอายุราชการให้มีความสุขตลอดไป สวัสดีครับ
ถึงตุลาคราเกษียณเวียนมาถึง บุคคลซึ่งเหนื่อยนักได้พักผ่อน หกสิบแล้วพักเถิดหนาอย่าอาวรณ์ เพราะเมื่อก่อนทำมามากยากมานาน สวัสดีค่ะ คุณครูชุติมา คุณครูจิติมา ใจหายเหมือนกันนะคะ ที่เดินไปในโรงเรียนเนี้ยจะไม่เจอพวกครูทั้งสองท่านแล้วค่ะ จากไปนะคะ ดูแลสุขภาพกายสสุขภาพจิต ห่างไกลจากโรคโควิด อย่าลืมกลับมาเยี่ยมเยียนพวกเราบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ชุพี่แตนครับขอให้ใช้ชีวิตหลังเกษียณจะมีความสุขนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่แตนพี่ชุขอให้มีความสุขวัยหลังวัยเกษียณนะครับบาย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมรักพี่ชูและพี่แตนนะครับ
รักพี่ชูพี่แตนนะคะ
รักก็คือรักมันไม่มีเหตุผลใด ก็รักที่เธอเป็นเธอไม่ใช่เพราะว่าตัวเธอเหมือนใคร ไม่มีอะไรต้องบรรยาย รักก็คือรัก
สวัสดีค่ะ พี่ชู พี่แตน Is time
Relax. I'm happy.
Retire.
Life.
Kiss. Yours.
Work day. Bye bye.